อย่างสักอย่างเลยผักสีเสียดล้านเปอร์เซ็นต์ กินเลยหู้เลย อืม ล้ำ อ่ะชอบผักไปแกง พอจะเป็นจะ ว่าจะไปแกงอย่างผักสีเสียดนี่แกงใช้ไข่ นี่ดอกมันเริ่มออกแล้วนี่ ดอกมัน มันจะออกทั่วไปนะค่าค่าวัชพืช หญ้าว่าจะนั่นเถอะ หญ้า งัวกินหญ้าควายกินหญ้าคนก็กินหญ้า <laughs> เก็บคนเดียวก็ได้เลอะไปเตอ อันนี้ก็หลายอยู่นะ ต้นใหญ่ก็มีนี่ ต้นใหญ่ นี่ นักขนาด ล่าง ล่างออก นี่นะ นี่ใหญ่ขนาดนี้ กินกินเหมือนเลยเหมือนผักสีเสียดบ้านเขา กินเหมือนเปียก อย่างตกข้าง ผักสีเสียดทางยังล่างสี่รอบห้ารอบเนาะ ของมันอยู่กับดินเนาะ มันเป็นสาบกินดินขึ้นมาเยอะ พริกกับหอม เราใส่นักล้ำนักใส่น้อยล้ำน้อย <laughs> อ่ะสองตัว พริกหอมเล็บละห้าเล็บละหอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ข่า เลยเอาปลามาใส่ในตัว อ่ะ พริกติดตำไว้เจ้า พริกเกลือหอมห้า แบบนี้ สองจอน น้ำตาลกวนมาหน่อย ปลาเนาะปลาลงเลย เอาขมิ้นตัดเถอะน้อยเนาะ เอาสักปลายจ้อนน่ะ อ่ะ ปลาสุกแล้วเจ้า ผักใส่เลยคม ก็บ่ขมนักนะ ถ้าแกงแล้วจะหวาน สักอย่างเลยผักสีเสียดล้านเปอร์เซ็นต์ กินเลยหู้เลย อืม ล้ำ อ่ะ เสร็จละสุกละเจ้า มาพอ ขมๆให้หน่อย อืมเหมาะ